ก็ขอสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ที่เห็นวางอยู่นี่ไม่ใช่ ไปเผาถ่านมานะครับ <laughs> นี่คือพญางิ้วดำครับ พญางิ้วดำก็เป็น อีกวัตถุมงคล หรือที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธนสิทธิ์คือเป็น ของดีจากธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมครับ ผมก็บอกตรงๆนะครับว่าผมไม่เคยเห็นต้นพญางิ้วดำครับเขาบอกว่ามันอยู่ในป่าลึกแต่ไอ้เป็นแท่งๆอย่างนี้ผมเคยเห็นครับเพื่อนๆเอามาบ่อยครับเขาบอกว่าเป็นงิ้วดำลักษณะก็จะเบาๆนะเพื่อนๆมันเบา แล้วก็มันเหมือนถ่านนั่นแหละครับเหมือนถ่านเหมือนไม้เขาเผาถ่านแต่ว่ามันจะมีความเหนียวกว่า ส่วนมากเขาก็จะเอานำมาแกะสลักเป็นวัตถุมงคลต่างๆเช่นพระเครื่อง หรืออะไรที่คนกำลังนิยมไม่ว่าจะเป็นปลัดขิก เป็นไอ้ไข่ หรือเป็น ลาหู โอ้เยอะแยะมากมายครับผมเห็นเข้ามาถักเอา <laughs> มาแกะสลักกันนะครับวันนี้ก็เลยจะเอา เรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังว่า งิ้วดำมันคืออะไรครับ คือ เป็นวัตถุมงคลแนวไหนพุทธคุณด้านใดนะครับ มาฟังกันครับเพื่อนๆไม้งิ้วดำนั้นเป็นที่รู้จักดีในตระกูลของไม้มงคลนะครับซึ่งพญาไม้งิ้วดำนี้เขาบอกว่าเป็นพญาแห่งต้นงิ้วเลยครับเพื่อนๆ เชื่อกันว่าไม้งิ้วดำนั้นจะนำพาความร่ำรวยโชคลาภ และชัยชนะมาแก่ชัยชนะแก่ผู้บูชานะครับเพื่อนๆต้นไม้งิ้วดำนั้นเป็นต้นไม้มงคล ที่มี ฤทธิ์อยู่ในตัวเป็นมงคลอยู่ในตัวครับเพื่อนๆ ก็จะ ถูกนำมา เป็นเอามาทำเป็นวัตถุมงคลต่างๆความเชื่อก็ไม้พญางิ้วดำไม้พญางิ้วดำตามความเชื่อเรื่องลึกลับไสยศาสตร์คนเล่นของก็จะเล่ากันว่าต้นงิ้วดำเป็นต้นไม้วิเศษที่มี เทพธิดารักษา ต้นไม้งิ้วดำไม้พญางิ้วดำนี้จะเกิด ยืนต้นอยู่ในป่าลึกเลยนะครับเพื่อนๆ เขาบอกว่ามันจะอยู่ในป่าลึกๆคนจะไม่ค่อยเห็น โดยเฉพาะป่าที่มีอาถรรพ์ลึกลับ ยากที่มนุษย์จะเข้าไปถึงได้ง่าย เนื้อไม้ มีสีดำแข็งแกร่งมากนะครับเพื่อนๆ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณก็จะเล่าว่านะครับว่า100 ปีจะเกิดขึ้นต้นเดียว จัดเป็นของธนสิทธิ์มหาวิเศษชั้นดีชนิดหนึ่ง โอ้โหเป็นร้อยปีเลยเหรอนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆหลังจากต้นงิ้ว ดำเกิดขึ้นแล้วก็ต้องตายพายตายพายก็คือตายเองนะครับเพื่อนๆยืนต้นตายเราถึงจะไปตัดเอามาทำของดีของวิเศษได้ ก็ถ้าเป็นจริงอย่างที่โบราณว่าก็ถือว่าเป็นของที่หายากเหมือนกันนะครับ แต่ผมเคยเห็นมันจะเนื้อออกเหนียวๆนะเพื่อนๆเห็นเพื่อนเขาเอามาแกะ เป็นวัตถุมงคลแกะเป็นพระแกะเป็น เทพต่างๆครับมันจะเนื้อเหนียวมันจะไม่เหมือนถ่านนะเพื่อนๆแต่ก่อนผมก็เห็นใหม่ๆผมก็นึกว่าเอ๊ะมันเอาถ่านมาหลอกหรือเปล่าเหมือนไม้เผาถ่านเป๊ะเลยแต่ว่าแกะมันจะเหนียวนุ่มเนื้อมันก็แปลกดีนะเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับ ก็พุทธคุณ หรืออานุภาพไม้พญางิ้วดำนั้นเป็นเหมือนดั่งต้นไม้ที่เหล่าเทวดาได้ประทานลงมาให้ทำให้ต้นงิ้วดำนั้นมีความผิดปกติกลายเป็น สีดำทั้งต้นจนถูกเรียกว่าไม้พญางิ้วดำ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองอย่างมากใครที่บูชา ไม้พญางิ้วดำจะทำให้เกิดสำเร็จใน ทุกเรื่องสมปรารถนา นำพาความเจริญโชค ลาภมาให้ ดีเด่นทางมหาอุดด้วยนะเพื่อนๆมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาด โชคลาภเมตตามหานิยมป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้สารพัด เหมาะสำหรับทำลูกประคำของคอมีดหมอ ดาบ ไว้สำหรับล้างอาถรรพ์มนต์ดำต่างๆดีนัก หรือเอาไว้ปราบผีวิญญาณร้ายเข้าสิงสู่คนได้ชะงักนักแรโอ้โหพุทธคุณด้านพุทธคุณนี่สุดยอดเลยครับ สำหรับการบูชาพญางิ้วดำนะครับเขาบอกว่าให้ ดอกมะลินะครับเอาดอกมะลิอย่างเดียวเลยเพราะว่าพญางิ้วดำจะชอบดอกมะลิครับ วิธีบูชาก็เราตั้งนะโมสามจบนะครับเป็นคาถาที่ว่าเอามาสวดเพื่อเพิ่มพุทธคุณ ให้ ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะครับเอาดอกมะลิมา ไหว้แล้วเราก็ท่องนะโมก่อนนะครับแล้วก็คาถาของพญางิ้วดำก็ นิจจังกาลังปิโยโหติ นิมิตไตยังมหาตะมัง มหาเตชังพะเล เตโช ชยตุชยมังครัง บูชา9จบ หรือ3จบก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาดอกมะลิ ไหว้บูชาครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ฟังแล้วเราก็ ใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาถึง วิธีการดูไม้งิ้วดำนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเหมือนถ่านมันจะเหมือนไม้เผาถ่านก็ต้องมีของปลอมแน่นอนครับเพื่อนๆ เขาบอกว่ามีวิธีการดูนะว่าไม้งิ้วดำแท้หรือไม่แท้ วิธีการดูไม้งิ้วดำไม้พญางิ้วดำ และเปรียบเทียบกับไม้ดำดง ส่วนมากคนที่เอามาหลอกก็จะเป็นไม้มะเกลือครับมันจะคล้ายกันมาก เขาก็เลยบอกว่ามีวิธีดูเหมือนกัน ไม้พญางิ้วดำไม้งิ้วดำเป็นไม้ที่มีน้ำหนัก จับแล้วจะรู้สึกเบาสังเกตได้เลยครับจะเบามาก ถ้าเป็นไม้จากมะเกลือที่คนจะมาหลอกเราเนี่ยมันจะหนัก ถ้าไม้งิ้วดำนี่ผมเคยเห็นนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าแท้ไม่แท้แต่เบาจริงๆเบามากเลย แต่จะมีความเหนียวอยู่ในตัวนะฮะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นไม้ที่ไม่มีน้ำหนักจับแล้วจะรู้สึกเบา แต่ถ้าเอาไปลอยน้ำไม้จะจมนี่ก็แปลกนะครับ ก็จะสรุปง่ายๆให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพญางิ้วดำของแท้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเอา ต้นมะเกลือมาหลอกเรานะครับสมมุติว่าเขาจะมาหลอกเราว่านี่เป็นงิ้วพญางิ้วดำของแท้เราก็ มีสิ่งที่ว่าเราจะพิสูจน์ว่านี่คือแท้หรือไม่แท้นะครับเขาบอกว่า ไม้พญางิ้วดำจะเบา จะไม่มีน้ำหนักครับแต่เอาไปลอยน้ำจะจมนะครับเพื่อนๆถึงจะเบาปกติถ้าไม้เบาๆมันก็จะไม่จมน้ำใช่ไหมแต่ว่าถ้าพญางิ้วดำของแท้มันจะจมน้ำทันทีขนาดเบาๆนะครับน้ำหนักเบามากอันนี้ก็เป็นอีกพิสูจน์หนึ่งข้อพิสูจน์หนึ่งนะครับว่าเป็นพญางิ้วดำของแท้ แล้วมันก็จะมีความแตกต่างนะครับเพื่อนๆ มีสีดำที่สนิททั้งที่อยู่กลางแดดและในร่มเนื้อไม้จะเป็นเงามัน มันจะเงามันมันจะแตกต่างกับ ไม้มะเกลือนะครับเพื่อนๆไปสังเกตกันดูถ้าใคร อยากรู้ว่าพญางิ้วดำหรืองิ้วปลอมอย่างนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วครับของดีของหายากต้องมีของปลอมเป็นเรื่องปกติ สำหรับราคาซื้อขายกันนะครับ ที่ยังไม่แกะสลักก็จะอยู่ในประมาณ หลักร้อยนะเพื่อนๆไม่ได้แพงมากนะครับมันแล้วแต่คนที่จะเอามาปั่นราคา ก็อยู่ประมาณ 500-600 ประมาณนี้ครับ ก็คงจะเป็นแท่งๆนะครับแล้วแต่ความอยากได้ของแต่ละคนแล้วแต่ความซื้อขาย เขาก็จะขายอยู่ประมาณนี้ครับ ขายประมาณ 400-500 อันนี้เพื่อนๆก็ลอง อยากได้เอามาทำเป็น ของดีมาแกะสลัก ก็ลองหาดูครับก็คงจะพอมีครับ แต่ถ้าทางวัดเอามาแกะสลักแล้วให้เกจิอาจารย์ปลุกเสกเป็นแนววัตถุมงคลก็อาจจะราคาสูงนะครับเช่นรูปประคำแกะเป็นรูปไอ้ไข่หรือ แกะเป็นรูปพญานาคแกะเป็น พระเครื่องต่างๆอันนี้ราคาก็จะ ตามที่วัตถุมงคลนะครับก็จะราคาสูงขึ้น แต่ถ้าเป็นไม้ยังไม่แกะเขาก็บอกว่าราคามันจะอยู่ในหลักร้อยนี่แหละครับอาจจะ500 800อะไรประมาณนี้ครับ แต่มันจะยากตรงที่เราเอามาแกะมันก็จะมองเป็นงานศิลปะและก็จะมาให้อาเกจิอาจารย์หรือ ผู้เรืองวิทยาคมปลุกเสกอีกรอบหนึ่งก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้น แล้วพุทธคุณของไม้งิ้วดำอีกด้านหนึ่งนะครับเขาบอกว่า นอกจากจะเป็นวัตถุมงคลแล้วก็สามารถนำไปปรุงเป็นยารักษา บรรเทาโรคได้อีกด้วย นำไม้งิ้วดำนั้นมาต้ม เข้ากับข้าวสารหรือจะเป็นข้าวสุกก็ได้ เวลาต้มพญาไม้งิ้วดำ ลงในหม้อนะครับจะเต็มไปด้วยสีดำเมื่อใครที่กินข้าวที่ปรุงด้วยไม้งิ้วดำ นั้นจะทำให้เกิดพลังวังชาดี อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเขาบอกว่า จะ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเพื่อนๆ ก็เรารู้ไว้ก็ไม่เสียหาย เขาบอกว่าเอาไปต้มกับข้าวกับอะไรอย่างนี้ มันก็จะเพิ่มพลังวังชาให้ดีหายจากโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้โบราณเขาว่าไว้นะเพื่อนๆก็ฟังหูไว้หู มีความเชื่อความศรัทธาแบบ มีสติ วันนี้ก็เอาเรื่องราวของ พญางิ้วดำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เผื่อใคร จะมา หลอกเราไม่ได้ครับเป็นความรู้ไว้ วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับชม สวัสดีครับ